สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพ้อกับผมคือเก่านะครับเนาะดาบรวยนะครับเนาะเมื่อนี้ก็บ่ต้องบอกอย่างไรครับที่พาท่านผู้ชมไปเบิ้งรถสวยๆอีกคันหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับท่านที่หารถใช้งานอยู่ของไปเบิ้งได้เลยครับ เป็นรถคันนี้เลยครับท่านผู้ชมเป็นรถ Isuzu d-max Hi Lander Gold Series เครื่อง สองพันห้า เลยครับเด้อ สุดประหยัดยอดนิยมเนาะครับเนาะเป็นเครื่อง สองพันห้า Gold Series นะครับอันดับแรกไปเบิ้งภายในครับว่าที่สวยงามขนาดใดครับพี่น้อง มาชมภายในก่อน นี่คือภายในครับโอ้โหภายในสวยครับพี่น้อง สวยอีหลีครับสวยมากๆเลยครับเนาะ บ่มีขีดขาดเนาะครับเนาะ สวยงามครับ วิทยุใส่ในด้วยครับเด้อสวยอีหลีครับสวยงามจริงๆนะครับเนาะ แบบว่า น็อตแก้มนะครับบ่เคยขยับเลยครับรับประกันรถคันนี้บ่มีสนนะครับเด้อเป็นเครื่อง สองพันห้า สุดประหยัดยอดนิยมครับโอ้โหเม็ดอาครับพี่น้อง เต็มเลยครับอ่านะครับเนาะบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยอุบัติเหตุ ไม่เคยชนไม่เคยอุบัติเหตุนะครับเนาะ นะครับ ระบบ ไฟฟ้าใส่ได้เบิดทุกจุดนะครับเด้อ ไฟฟ้าใส่ได้เบิดทุกจุดนะครับเนาะ อ่ะ มึงกระจกครับ กระจกซ้ายขวาใส่ได้ครับพี่น้อง ได้เบิดทุกจุดเลยครับ ครับ
คุณภาพโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หกสองสี่สี่
อ่าดูข้างหลัง
ห้าห้า
ใส่ได้ครับพี่น้องใส่ได้เบิดทุกจุดนะครับเนาะ
เอฟเอ็ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผู้ทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงประเภทกิจการบริการธุรกิจฟังพร้อมกันยี่สิบเก้าสถานีวิทยุทั่วไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สวยครับบอกว่าสวยนะครับหนึ่งในร้อยนะครับนะบอกเลยรถคันนี้ครับ งามอีหลีครับแบบว่าน็อตบ่ขยับนะครับเด้อ ท่านใดที่หาใส่อยู่
นครราชสีมาเก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้ามหาสารคาม
แนะนำมาให้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่า
แปดสิบแปดจุดห้า ขอนแก่น เก้าสิบสี่จุดสองห้าชัยภูมิ
ตัวนี้
เก้าสิบสาม บุรีรัมย์เก้าสิบแปด
เป็นตัวที่
สุรินทร์เก้าสิบเก้าจุดห้าชัยธรเก้าสิบหก
สมนาคุณให้พี่น้องเนาะครับเนาะ บอกว่าราคาบ่แรงนะครับเด้อบอกไปก่อนราคาอยู่แค่หนึ่งแสนสาม
เจ็ดห้าอุดรธานีเก้าสิบสองจุดห้าอุบลราชธานี
เออโทษทีครับสองแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะครับเด้อ
เก้าสิบจุดสองเก้า ร้อยหนึ่งยโสธร
สองแสนสามหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นนะครับเด้อ
ห้า
เอาราคาสมนาคุณให้พี่น้องเลยครับเนาะ
เก้าสิบสี่พิษณุโลก
บอกเลยครับว่าสวยครับบอกหนึ่งในร้อยนะครับเนาะ
สวรรค์
บอกเคยสนบ่เคยอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ
เอาที่ ศูนย์ สอง
นี่ครับอุ้ยงามอีหลีครับ
สามศูนย์
พี่น้อง <laughs> นะครับเป็นราคาที่สมนาคุณนะครับเนาะของพรรษาก็สีสันนะครับบอกว่าสีเดิมโรงงานนะครับบ่เคยสนบ่เคยสีนะครับเนาะ เบิ่งเชสซี่ครับ เชสซี่สวยๆครับพี่น้อง
ทิฟฟี่บรรเทาหวัด
แม็กเดิมนะครับดอกยางเยอะๆนะครับเนาะ
และไม่ ศีรษะเป็นไข้
เป็นราคาสมนาคุณให้พี่น้องนะครับเนาะเป็น ดีแม็ก แคฟโฟ Gold Series นะครับเด้อ Gold Series ครับพี่น้องหูย <laughs> นะครับบอกเลยราคา แบบราคาเล่าใจนะครับเนาะเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับเนาะบอกเลยครับ เดิมทุกชิ้นนะครับ นี่ครับ ตัวสำคัญไม่เคยชนไม่เคยทำสีสติกเกอร์จากศูนย์ก็ยังอยู่นะครับเนาะ ฟังท้ายท้ายเดิมนะครับเออพี่น้องไม่เคยชนนะครับเนาะคุณครับ เดิมทุกซอกทุกมุมนะพี่น้องเด้อ ท่านใดที่หาใส่งาน ไปออกพรรษา <laughs> ขี่เที่ยวนะครับเนาะได้เบิดเลยครับ งามเลยครับอู้อู้ สวยครับสวยสวยสวย แล้วก็มาเบิ้งช่วงล่างครับเป็นไดใต้ท้องมัน อืมใต้ท้องสวยครับพี่น้องโอ้โห ให้พี่น้องในเบิ้งเลยครับเนาะ บอกเลย <laughs> ราคาประหยัดสมนาคุณให้พี่น้องซื้อๆนะครับออกพรรษาปีนี้นะครับเนาะ <laughs> สองแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะครับเด้อ ราคาแค่ราคาเบาๆครับเบาสุดๆละ <laughs> บอกว่าเดิมทุกชิ้นนะครับเนาะ อ่ะรถสีสวยไม่ต้องเบิ้งอย่างไรนะครับพี่น้อง <laughs> เบิ้งแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเนาะ <laughs> อ่ารถคันนี้ไม่หน่อยครับไม่บ่หลายครับไม่แค่สองแสนหกนะครับเนาะ เออ โอ้ จะอธิบายจังไดเนาะครับเนาะให้พี่น้องเบิ้งบัดตุมองเลยเอา นู่น เม็ดอากเต็มโอ้ นะครับ เบาะภายในศาสตร์นะครับนะ ภายในศาสตร์เบาะบ่มีฉีกขาดเนาะครับเนาะ อืม บ่มีฉีกขาดจักหม่องเนาะครับเนาะ คักๆเลยเอา โอ้เครื่องเสียงกับมีฟังเครื่องเสียงมีฟังนะครับเด้อ จอสองบิตเนาะครับเนาะ บอกเลยว่ารับประกันไม่เคยชนน็อตบ่เคยขยับเนาะครับเนาะ เออ รถไหนมางามแท้ เออ บึง นี่ครับ ผ้าหลังคาสะอาดครับพี่น้อง อ่านี่ล็อกเกียร์พร้อมนะครับเด้อกดเกียร์มีครบ นะครับเนาะ เอา ต่อไปเขา <laughs> เฮ้ยเบิ่งข้างหน้าเห็นไหมแค่เสียงงามเลย โอ้โหเห็นบ่ครับพี่น้องเอาเงี้ยให้เบิ่งคักๆรถ <laughs> งามโพด <laughs> จักอธิบายจังไดเนาะครับเนาะเอาต่อไปเขาไปเบิ่งห้องเครื่องเนาะครับเนาะ นี่ครับไปเบิ่งห้องเครื่องครับอันดับแรกก็คือเบิ่งเพจที่เก่านะครับรถคันนี้บอกเลยว่าเพจเดิมนะครับเนาะ เดิมครับน็อตไม่เคยขยับสักชิ้นนะครับ เพจเดิมไม่เคยแกะนะครับดู สติกเกอร์โรงงานบริษัทยังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง มาครับ น็อตไม่ขยับด้วยครับ <laughs> เอ้ย รถตัวไหนมางามแท้เออนะครับหนึ่งในร้อยเด้อพี่น้อง <laughs> บอกเลยสวยๆนะครับสติกเกอร์บริษัทยังอยู่ครับเด้อโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมเห็นป่ะครับอุ้ย รถนำงามเบิ่งบ่ยากด้วยครับพี่น้องเนาะ เบิ่งเขาเดียวของงามของสวยนะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นราคาพิเศษนะครับเด้อ เป็นสมนาคุณให้พี่น้องออกพรรษาหน้าหนาวปีนี้เนาะครับเนาะแค่สองแสน สามหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นนะครับเด้อสองแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะครับพี่น้องไปเอาไปฟังเสียงเครื่องพร้อมกันครับ มามามา ฟังเสียงเครื่องก่อนอันดับแรก เป็นยังไง เอา เบิ่งไม้ก่อน ชึบอ่าเปิดกุญแจ อ่า เป็นไม้ไฟฟ้าเด้อครับเด้อไม้กวาดไฟฟ้านะครับเครื่องเสียงมีฟังครับ แอร์เย็นนะครับเด้อไม่ต้องห่วง แอร์เย็นหำหดเลยคันนี้ครับบอกให้เลย เอาฟังเสียงเครื่องครับ โอ้โห ชึ่งเดียวติดพี่น้องโอ้ยนิ่มอีหลีบอกเลยนิ่มมากๆด้วยครับเนาะ อ่านะครับ เบิ่งเครื่องครับนิ่มครับบอกเลย โอ้โห นะครับ เครื่องนิ่มครับพี่น้อง นี่ครับ ไม่ต้องยังมากไหมครับเครื่องนิ่มอีหลี นะครับเดิมสุดๆนะครับเนาะ นะครับ บอกเลยว่า คันนี้ถ้าไหนได้ไปนะครับเนาะ ว่าผิดหวังครับ เบิ่งรถอยู่หม่องเก่านะครับเด้อที่ วิทยาลัยเกษตรกรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเด้อตัวเบอร์โทรเบอร์เก้าครับกับผมดาบรวยศูนย์ เก้า สอง หก แปด สอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ดเนาะครับเนาะ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด สอง ศูนย์ ห้า สาม เจ็ดเบอร์เก้าเบอร์เดียวเนาะครับ <laughs> นะครับยินดีรับสายนะครับเด้อตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพูดแล้วดาบรวยว่า <laughs> นะครับท่านใดที่โทรมาผมบ่ได้รับสายผมโทรกลับคือเก่านะครับเนาะเอาในราคาที่ ประหยัดเนาะครับเนาะบอกว่า <laughs> ราคาโปรโมชั่นราคาแบ่งปัน ออกพรรษาหน้าหนาวปีนี้ในราคาแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเนาะครับเนาะอ่า นะครับ ดาบรวยยินดีรับสายนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้กับผมดาบรวยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ